โรงเรียนบ้านบกขี้ยาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต1ยินดีต้อนรับคณะอาจารย์นิเทศติดตามการฝึกปฏิบัติงานประสบการณ์วิชาชีพผู้บริหารการศึกษา หลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์น นายรัชวุฒิ สุพรม รหัสนักศึกษา 661221005 สาขาการบริหารการศึกษา รายวิชา MED 107 การฝึกปฏิบัติงานประสบการณ์วิชาชีพการบริหารสถานศึกษา ระหว่างวันที่ 18 ถึง 28 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2567 ณ โรงเรียนบ้านบกขี้ยาง โรงเรียนบ้านบกขี้ยาง ตั้งอยู่เลขที่ 114 หมู่ที่ 4 ตำบลหนองหัวช้าง อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ โรงเรียนบ้านบกขี้ยางก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2481 ชื่อเดิมคือโรงเรียนประชาบาล ปัจจุบันโรงเรียนบ้านบกขี้ยาง เปิดทำการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 11 ห้องเรียน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 161 คน มีข้าราชการครูจำนวน 14 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน ครูพี่เลี้ยง 1 คน ครูธุรการ 1 คน มีว่าที่ร้อยตรีกันทราเขียวอ่อน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบกขี้ยาง โรงเรียนบ้านบกขี้ยาง มีวิสัยทัศน์ศึกษาดีมีคุณธรรมกิจกรรมเด่น โรงเรียนบ้านบกขี้ยาง จัดการศึกษาเพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีความรู้คุณธรรมจริยธรรมอย่างเต็มศักยภาพ โครงสร้างการบริหาร แบ่งออกเป็น 4 ฝ่าย ได้แก่ฝ่ายบริหารงานบุคคล ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป กิจกรรมการฝึกประสบการณ์วิชาชีพการบริหารการศึกษา วันที่ 18 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2567 ปฐมนิเทศการฝึกและแนะนำโครงสร้างแนวปฏิบัตินักศึกษาได้เรียนรู้ตามโครงสร้างทั้ง 4 ฝ่าย ฝ่ายบริหารงานบุคคลได้ศึกษาเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคล จะมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ผู้บริหารจะต้องมีความรู้ความเข้าใจ และมีความสามารถสูงในการบริหารงานบุคคล การจัดบุคลากรให้ปฏิบัติงานได้เหมาะสมกับความรู้ความสามารถ ส่งผลให้งานประสบผลสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพ การพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง จะทำให้บุคลากรเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม และกระตือรือร้นพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น การบริหารงานบุคคลเน้นการมีส่วนร่วมของบุคลากร และการศึกษาเกี่ยวกับประเภทการลาวินัย และการดำเนินการทางวินัย ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ การบริหารงบประมาณของสถานศึกษามุ่งเน้นความเป็นอิสระในการบริหารจัดการมีความคล่องตัวโปร่งใสตรวจสอบได้ ยึดหลักการบริหารมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์และบริหารงบประมาณแบบมุ่งเน้นผลงาน มีการใช้งบประมาณตามแบบแผนปฏิบัติการของโรงเรียน โดยการกระจายงบประมาณตามโครงสร้างงาน 4 ฝ่าย มีการจัดทำรายเงินงบประมาณที่เป็นปัจจุบัน งานพัสดุได้ศึกษาการจัดวางระบบและปฏิบัติงานเกี่ยวกับจัดหาการซื้อการจ้าง การเก็บรักษาและการเบิกพัสดุการควบคุม และการจำหน่ายพัสดุให้เป็นไปตามระเบียบการเบิกจ่ายเงินตามประเภทเงิน และแผนปฏิบัติราชการ ให้คำแนะนำชี้แจง และอำนวยความสะดวกแก่บุคลากรในสถานศึกษาเกี่ยวกับงานในหน้าที่ ประสานงานและให้ความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เสนอโครงการและรายงานการปฏิบัติงานในหน้าที่ตามลำดับขั้น ปฏิบัติอื่นตามที่ได้รับมอบหมาย ฝ่ายบริหารงานวิชาการ โรงเรียนบ้านบกขี้ยาง มีการดำเนินแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาประจำปี เพื่อพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนให้สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา โดยอาศัยการมีส่วนร่วมของผู้บริหารครูผู้ปกครองและชุมชน เพื่อให้มีความทันสมัยตรงตามความต้องการของผู้เรียน และสอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ตลอดจนมีการนิเทศกับกำติดตามเพื่อปรับปรุงและพัฒนา โรงเรียนมีพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญเน้นการจัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพเรียนรู้อย่างมีความสุข มีทักษะจำเป็นในศตวรรษที่ 21 และความเป็นพลเมืองโลก นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูผลิต และทำสื่อนวัตกรรมตลอดจนเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยใช้การนิเทศแบบกัลยาณมิตร แบบร่วมพัฒนาการแลกเปลี่ยนทางการเรียนรู้ โดยใช้ PLC ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ได้ศึกษาเกี่ยวกับในการบริหารงานทั่วไป มีการบริหารสถานศึกษาโดยการพัฒนาปรับปรุงอาคารเรียน เสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา สร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ตลอดจนสร้างความเชื่อมั่นให้นักเรียนผู้ปกครองและชุมชน การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีการเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกระดับชั้น มีการสร้างเครือข่ายผู้ปกครองเพื่อเฝ้าระวังแก้ไขปัญหาผู้เรียน ตลอดจนให้โอกาสและความเสมอภาคของผู้เรียน ประสบการณ์ที่ได้รับในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพการบริหารการศึกษาหน่วยงานสถานศึกษา โรงเรียนบ้านบกขี้ยาง นักศึกษาได้เรียนรู้กระบวนการบริหารงานทั้ง 4 ฝ่าย ตลอดจนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ด้านบริหาร จากผู้บริหารและคณะหัวหน้างานทั้ง 4 ฝ่าย และบุคลากรโรงเรียนบ้านบกขี้ยาง ซึ่งสามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับ ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในโอกาสต่อไป ขอขอบคุณผู้บริหารสถานศึกษาคณะครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน